พี่หน่อยครับ
สวัสดีครับผมแก่นแก้ว ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเดือนกว่าๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
ที่ปิ่นเกล้าที่เดิมเลย
ใช่ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
ก็มีไปยิ้มมีบุญชูมีพี่ๆน้องๆในค่าย
พวกนั้นใครช่วยกันตอนนี้เราอายุ
สิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อย
หกสิบเอ็ดหกสิบสองครับ
ๆมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอใครเนี่ยสตางค์ทองเคยต่อยกันไหม
ครับผม เคยแล้ว
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งล่าสุดจะแพ้มา
อ๋อเพิ่งเจอกันล่าสุดเลยวันนั้นต่อยกันที่
ราชดำเนินครับ
โอ้ไปแพ้เขาแพ้แบบไหนอะเบียดเบียดกันหรือว่าขาด
ก็แพ้เบียดเบียดครับ
เบียดเบียดกันแล้วเราไปหลุดเองเนี่ยเหรอ
ก็ไม่ครับก็สูสี
อืมแต่เขาชูทางนู้นแต่คิดว่าวันนั้นเราคิดว่าเราชนะไหม
ใช่ ก็น่าจะชนะ
ถ้ามุมมอง อืมแต่นี่เขาไม่มองเราใช่ไหม
อืม
ก็เลยพลาดไป
ครับ
อืมวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกวันนี้ก็ต่อยร้อยเวทเดิมเลยออกมาล้างตากันที่นี่
ใช่ครับ
แล้วเขามวยสไตล์
ก็เขามวยเข่าแบบ
วัน
ดุ
วันนี้มาเจอกันใหม่
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์แล้วครับ
อืมก็คือวันนี้เอาให้ดุหน่อย
ใช่
คือเอาทำให้ขาดก็ขาดเลยนะ
ใช่
ไม่เอาแบบวันนั้นละไม่เอาเวทสูสี
ครับ
วันนี้คิดว่าชนะไหม
ชนะครับ
ตั้งใจเลยนะ
ใช่แจ้งเกิด
อ่า วันเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่นิดหน่อยครับ
ประมาณ
สองปอนด์ครับ
ก็เหมือนมาวิ่งตอนเช้านะอากาศวันนี้สบายหน่อย
ใช่ ครับ
แดดออกถ้าฝนตกนี่ลำบากหน่อย
ใช่ใช่
อืมไม่น่ามีปัญหาอะไร
ครับผม
ร่างกายเต็มร้อย
เต็มร้อยครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะด้วย
ใช่ครับ
แจ้งเกิดด้วย
แจ้งเกิดด้วยครับ
อ่าไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็ประมาณสี่ห้ากิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
ก็เป็นร้อยแล้ว
อืมคนจังหวัด
นครศรีครับ
เด็กนครเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชิญชวน เอฟ ซี แก่นแก้วและ เอฟ ซี ค่ายส.บุญมีด้วยครับเย็นนี้แจ้งเกิดแน่นอนครับ
อ่ะวันนี้ก่อนนะโชคดีขอบคุณครับ
ครับ